ในเรื่องของการจ่ายเงินสนับสนุนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทั้งระบบนะครับ ก็ในช่วงนี้ ถ้าทุกท่านนะครับผ่านไปที่ธกสทุกสาขานะครับ ก็คงจะเห็น พี่น้องเกษตรกรนะครับ เข้ามาใช้บริการที่ธกสเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะฉะนั้นโครงการแรกนะครับที่อยากนำเรียนนะครับ ก็จะเป็นโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งโครงการนี้รัฐบาลได้ช่วยเหลือนะครับ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรนะครับ เป็นการลดต้นทุนการผลิตให้เกษตรกรนะครับ เพื่อที่จะให้เกษตรกรมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้เกษตรกรมีกำลังใจนะครับ ในการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตข้าว โดยรัฐบาลได้กำหนดเม็ดเงินให้ความช่วยเหลือนะครับ ก็คือไร่ละห้าบาทนะครับ จำกัดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่นะครับ หรือไม่เกินด้านราคาให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ไม่ให้ประสบปัญหาการขาดทุนนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะลดภาระค่าใช้จ่ายของรัฐบาลในการแก้ปัญหาราคา ผลผลิตตกนะครับ ในส่วนของปีนี้ ธกส จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ได้โอนเงินเข้าบัญชีของพี่น้องเราแล้วจำนวน สาม ครั้งนะครับ ก็ คิดเป็นจำนวนรายก็ประมาณ สองแสนหกหมื่นหกพัน รายนะครับ วงเงิน โดยประมาณนะครับ สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นเม็ดเงินที่จะช่วยพี่น้องเกษตรกรของเราได้มากพอสมควร สำหรับอีกโครงการหนึ่งนะครับ ที่รัฐบาลได้ดำเนินการก็เพื่อที่จะเป็นการชะลอปริมาณข้าวเปลือกนะครับ ไม่ให้เข้าสู่ท้องตลาด ในช่วงที่ พี่น้องเราได้ดำเนินการเก็บเกี่ยวนะครับ แล้วก็ผลผลิตออกมาสู่ตลาดพร้อมๆกันนะครับ การที่ผลผลิตออกมาเป็นจำนวนมากนะครับ ก็จะทำให้ราคาผลผลิตโครงการได้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ข้าวหอมมะลินะครับ ข้าวเจ้า ข้าวหอมปทุมธานีนะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวนะครับ ในส่วนของการดำเนินการนะครับ รัฐบาลได้ ประกาศนะครับ เริ่มโครงการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะดำเนินการจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งกำหนดชำระคืนนะครับ หลังจากที่เกษตรกรเข้าร่วมโครงการก็คือนำข้าว เข้าสู่โครงการ แล้วก็ส่วนพิเศษนะครับที่เกษตรกรลูกค้าจะได้นะครับ เป็นผลประโยชน์มีเงินค่าเก็บรักษาข้าวเปลือกให้ด้วยตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือในในส่วนของรัฐบาลนะครับ ที่ช่วยในเรื่องของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ทีนี้ถามว่าในส่วนของธนาคารเองนะครับ ซึ่ง ในปัจจุบันนี้นะครับ คงทราบกันดีว่า ที่มีต้นเงินคงเป็นหนี้ณ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แล้วก็มีการส่งชำระหนี้ให้กับธนาคารนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อย นะครับ ก็จะคืนดอกเบี้ย บางส่วนให้ในวงเงินไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของ ที่โครงการลดภาระหนี้หรือว่าลูกหนี้ที่เป็นหนี้ค้างชำระนะครับ อันนี้ก็ให้ ยี่สิบ ถ้าเป็นหนี้ปกติก็มีวงเงินจำกัดเอาไว้ที่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นหนี้ค้างชำระก็สามารถที่จะส่งชำระหนี้คืนธกสนะครับ อันนี้เป็นการเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับ สามารถที่จะส่งชำระหนี้คืนได้นะครับ